สวัสดีครับผมโชคครับผม
สวัสดีครับผมนาโนครับ
พวกเราสองคนนะครับมาจาก Dota สอง Shop Thai นะครับผมวันนี้เราจะมาแจกรางวัลโปรโมชั่นประจำเดือนสิงหาคม
Dota สอง Shop Thai นะครับ ใช่ครับซึ่งรางวัลในเดือนนี้จะมีทั้งหมดอยู่สองรางวัลนะครับได้แก่
ครับผมก็จะเป็นตัวของ SteelSeries Kana Limited Edition นะครับผมแล้วก็ SteelSeries Rival Optical Mouse นะครับก็จะเป็นเมาส์ของงาน ที ไอ สาม แล้วก็เมาส์ของงาน ที ไอ สี่ นั่นเองนะครับผมเราจะแจกสองรางวัลนี้ให้กับลูกค้าผู้โชคดีของเรา
ใช่ครับ ก็เป็นคนที่ซื้อของในช่วงของวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ครับผมก่อนอื่นเราไปดูนะครับว่าเมาส์แต่ตัวที่เป็นยังไงนะครับผมมาเริ่มกันที่ตัวของ Rival นะครับ Rival นี่เป็นเมาส์ของงาน ที ไอ สี่ นะครับผมที่เพิ่งจะเข้ามาแล้วก็มีแถมดาบ Hell's Glare ด้วยนะครับผมเป็นเมาส์อย่างดีครับผมของ SteelSeries นะครับมีลูกเล่นคือเปลี่ยนไฟเปลี่ยนสีไฟได้นะครับผมแล้วก็ใช้โปรแกรมสกี Steel Engine อะไรประมาณนี้ครับผมก็ใช้ดีครับผมผมใช้อยู่นะครับผมตัวนี้ แต่สายนี่จะเป็นสายยางนะครับหลายคนชอบถามว่ามันเป็นแบบสายพันหรือเปล่าสายอะไรสายยางนะครับ สายเป็นยางธรรมดานะครับผม อีกตัวหนึ่งจะเป็นเมาส์ของงาน ที ไอ สาม นะครับผมเป็นเมาส์ Kana นะครับผมตัวนี้ก็จะมีแถมเป็นแผ่นรองเมาส์ด้วยนะครับผมตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะครับ
ใช่ครับ เป็นสิ่งที่เป็นของที่เลิกผลิตไปแล้ว แล้วก็ขาดตลาดไปเลย
ใช่ครับผมทาง SteelSeries แจ้งมาแบบนั้นนะครับผมเราก็ไม่มีแล้วนะครับมีเหลือตัวเดียวนะครับผมเอาไว้แจกให้กับลูกค้านะครับผมเมาส์ตัวนี้จะแถมเป็นดาบ Juggernaut นะครับผมเป็นดาบดำนะครับ ชื่อคันสุตะ Script Sword นะครับผมสีดาบมันจะสีม่วงนะครับผมเวลาฟันแล้วมันจะเป็นประกายไฟสีสีม่วงนะครับ นี่ก็จะมีแถมแถมแผ่นรองเมาส์ด้วยนะครับผม โดยคุณภาพเมาส์แล้วนะครับต้องยอมรับว่าตัวที่เป็น Rival เนี่ยดีกว่าเยอะเลย
ใช่ครับ แต่ Kana เนี่ยก็มีเรื่องของความคุ้มค่าเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
นะ ใช่ครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรายชื่อของลูกค้าที่ซื้อสินค้าตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับผมจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม
ใช่แล้วครับ
นะครับคนแรกก็จะเป็นคุณแอสเรนโบว์นะครับผมก็จะได้รหัสเป็นหนึ่งนะครับผมคนสุดท้ายก็จะเป็นคุณ ทาลุกส์นะครับผมก็รหัสพวกนี้นะครับคุณซื้อเยอะคุณก็จะมีรหัสเยอะนะครับผมแล้วเราก็จะสุ่มรหัสขึ้นมานะครับตกที่ใครคนนั้นก็ได้ของไป
ใช่ครับ ก็คือยิ่งซื้อมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากนั่นเองนะครับ
ครับผมเราก็จะสุ่มสามรางวัลนะครับผมก็จะเป็นเอ้ยสุ่มสามคนต่อรางวัลหนึ่งนะครับผมก็จะมีตัวสำรองอันดับสองอันดับหนึ่งแล้วก็ตัวจริง
ใช่ ใช่ครับ
นะครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมตอนแรกเอาเมาส์อะไรก่อน
เป็นตัวเมาส์ Kana ไหม
คณะ คณะก่อนนะอ่าโอเคเรียงนะครับผมก็เป็นคณะก่อนนะครับผม
ใช่ครับ
คนแรกก็จะเป็นตัวสำรองอันดับสองนะครับ ตกที่แปดห้าสามเจ็ดศูนย์นะครับผมแปดห้าสามเจ็ดศูนย์ แปด ห้าสามเจ็ดศูนย์
ห้าสามเจ็ดศูนย์นะครับ
เป็นของคุณสุทธิ นิรพลนะครับผมคุณคนนี้น่าจะสั่งเป็น merchandise นะครับผม
ใช่ครับ ถ้าเกิดเป็น
คือเดือนนี้จะเห็น merchandise เยอะมากเพราะว่า
เรามีลดราคานะครับ
merchandise มันลดราคาใช่เดือนนี้ก็เลยมีเยอะมากนะครับ คุณสุทธินิรพลนะครับผมถ้าเกิดว่าดูวิดีโอนี้อยู่ก็มาแจ้งรายงานตัวนะครับผม
ใช่ครับ คุณก็ได้รับเป็นตัวสำรองอันดับสองของเมาส์ Kana นะครับ
ครับผม ก็กติกาเหมือนเดิมนะครับผมตัวจริงก็จะมีเวลาทั้งหมดสองวันนะครับผมมารายงานตัวเพื่อรับของไปนะครับผมถ้าเกิดว่าสองวันตัวจริงยังไม่มานะครับก็ให้ตัวสำรองตามลำดับ
ใช่ครับผม
นะครับแต่ตัวสำรองจะมีเวลาแค่เจ็ดวันนะครับผมทั้งหมด ถ้าภายในเจ็ดวันไม่มีใครมารายงานตัวเราจะเก็บไว้แจกด้านหน้านะครับ
ใช่ครับ ก็จะถูกยกไปแจกครั้งต่อไปต่อไปนะครับ
ครับผม
ก็มาที่ตัวสำรองอันดับหนึ่งนะครับ
ตัวสำรองอันดับหนึ่งของเมาส์ Kana นะครับผมเป็นสี่เก้าเจ็ดหนึ่งสี่เอ้ยสี่เก้าเจ็ดสี่หนึ่งนะครับผมสี่เก้าเจ็ดสี่หนึ่ง
เก้าเจ็ดสี่หนึ่งนะครับ
สี่เก้าเจ็ดสี่หนึ่ง สี่เก้าเจ็ดสี่หนึ่งเป็นของคุณโคจินโกะโกจินโกะนะครับผม
อันนี้ได้เป็นของของไอเทมนะครับ
น่าจะขายซื้อไอเทมนะครับผมก็คุณโกจินโกะนะครับ
ใช่ครับ ก็ติดต่อมา
ใช่ครับผม
รายงานตัวนะครับผม
ครับผม
มาที่ตัวจริงนะครับของเมาส์คณะ
ตัวจริงของเมาส์ Kana นะครับ ห้าสี่หนึ่งห้าสามนะครับผมห้าสี่หนึ่งห้าสามอันนี้จะเป็นกลางๆเดือนเลยนะครับเนี่ย ห้าสี่หนึ่งห้าสามนะครับ
ห้าสามนะครับ
เป็นของคุณ มิก โอ้นี่ฝรั่งนะครับ
อ่า นี่เป็นของคุณฝรั่งนะครับที่ติด
แล้วมันจะรู้เรื่องไหมครับฝรั่งเนี่ยครับ
น่าจะรู้เรื่องอยู่ครับ
ก็ <laughs> คุณมิกนะครับผมคุณมิก สาม จี ที Rush อะไรนะครับเป็นฝรั่งนะครับผมมาซื้อของร้านเราบ่อยนะครับซื้อเสื้อด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
ก็คิดว่าเขาน่าจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับผมใครเป็นเพื่อนกับคุณ <laughs> ไม่น่าจะมีนะครับผมคุณมิกก็อาจจะ อาจจะไม่ได้ไปป่ะวะ
ก็เดี๋ยวยังไงต้องลองดูกันเผื่อเขามาเปิดเปิดดู เออเห็นชื่อตัวเองรายงานตัวสักหน่อยแล้วกัน
เออเนาะ เนาะ ก็คอนแกสนะครับผมสำหรับคุณมิกนะครับผม
พูดเป็นภาษาอังกฤษสักนิดนึงให้เขารู้เรื่องไหมครับ <laughs> โอเคครับ
เอออย่าเลยอ่ะอย่าเลยอ่ะ คนคนที่พูดไป <laughs> โอเคครับก็เป็นจบไปแล้วเนาะเป็นเมาส์ Rival เนาะจริงๆคุณเอ้ยเมาส์คณะเนี่ยคุณมิกเนี่ยซื้อบ่อยมากนะครับ
คณะครับคณะ
หวังว่าเขาจะมารายงานตัวนะครับผมคุณมิก นะผมก็อยากให้เขาเหมือนกันอ่า ก็เหมือนเดิมนะครับผมเราคั่นรายการในโฆษณา Get Steam Wallet นะครับผมนี่ก็สั้นๆนะครับผม Get Steam Wallet เป็นเว็บของเราเองของชาวไทยของเราเองนะครับผมก็ขาย Steam Wallet นะครับสำหรับคนที่อยากซื้อ Steam Wallet แบบง่ายๆไม่ต้องรอนะครับผมได้ทุกอย่างครับคุณล็อกอินผ่าน Facebook ก็ได้ล็อกอินผ่าน Steam ก็ได้ซื้อแบบไม่เป็นสมาชิกก็ได้นะครับผมเรามีคู่มือหมดนะครับคุณสงสัยตรงไหนก็มากดกด เอานะครับผม Steam Wallet ของจริงนะครับไม่ต้องถามนะครับเว็บเกรียนหรือเปล่านะครับผมไม่เกรียนนะครับเว็บนี้
เป็นทีมงานเดียวกับ Dota ของไทยเลยนะครับ เป็นเจ้าของเดียวกันเลย
ใช่ครับ ใช่ครับเว็บอาจจะไม่เกรียนนะคน <laughs> คนนี่ไม่แน่โอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับผมสำหรับตัวเป็นเมาส์ Rival นะครับผม
เป็นตัวรองอันดับสองก่อนเลยนะครับ
ครับผม เอ้ยเราจะ search ตัวนี้ทำไมเนี่ยอ่ะตัวสำรองอันดับสองนะครับผมเมาส์ Rival นะครับ เก้าสามหนึ่งเจ็ดสี่นะครับผมเก้าสามหนึ่งเจ็ดสี่
มาปลายเดือนบ้างนะครับ
เก้าสามหนึ่งเจ็ดสี่ เป็นของคุณเบนนอนนะครับผมเบนนอน
เป็นไอเทมเช่นกันนะครับ
คุณ
อย่างนี้
ครับผมคุณเบนนอนนี่เป็นตัวสำรองอันดับสองนะครับผมของเมาส์ Rival นะครับผม
ก็สำหรับตัวสำรองนะครับ ปกติจะไม่ชอบรายงานตัวกันแต่จริงแล้วอยากให้รายงานตัวกันไว้ก่อนครับเพราะว่าตัวจริง
ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆบางทีก็ไม่มีใครมาเนาะ
ใช่ครับ ก็ มีหลายรางวัลที่ถูกเก็บเข้าไปแล้วเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ สี่เอ้ยเจ็ดหนึ่งสองหกหนึ่งนะครับผมเจ็ดหนึ่งสองหกหนึ่งนะครับ
เจ็ดหนึ่งสองหกหนึ่งนะครับ
เจ็ดหนึ่งสองหกหนึ่งนะครับเจ็ดหนึ่งสองหกหนึ่งเป็นของคุณอิโตะอิโตะ
เป็นไอเทมเหมือนกันแล้วนะครับ
นะครับผมคุณอิโตะอิโตะก็เป็นตัวสำรองอันดับหนึ่งนะครับผมของเมาส์
ของ
Dota ทู Rival นะครับผมก็มารายงานตัวได้นะครับ เอาที่ตัวจริงเลยนะครับผมไม่ให้เสียเวลานะครับหกเก้าหนึ่งศูนย์ห้านะครับ หกเก้าหนึ่งศูนย์ห้านะครับ
ศูนย์ห้านะครับ
เป็นของคุณชนโชติศรีลักคุณนะครับผมคนที่ซื้อ Rival หรือเปล่าเนี่ย
ไม่มั่นใจเหมือนกันครับ <chuckles>
ถ้าเกิดคุณซื้อ Rival คุณก็เอาไปอีกตัวหนึ่งนะครับผมไม่มีปัญหานะครับผมสำหรับคุณชนทนโชติ ทนน่าจะชนโชติเนาะทนโชติศรีละคุณ
ใช่ครับ น่าจะชนโชติมากกว่า
นะครับผมคุณชนโชติศรีละคุณนะครับผมคุณก็ติดต่อมารับของรางวัลได้นะครับผมเป็นตัวจริงเลยนะครับผมสำหรับตัวของเมาส์ Rival นะครับ
ใช่ครับ ต้องนะครับ
ครับก็อันนี้จะสั้นๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมเจ็บคอมากนะครับผมพูดมากไม่ได้นะครับก็ ตอนนี้นะครับผมก็มีอัปเดตนิดนึงนะครับผมสำหรับตัวของทิชี่นะครับผมที่เทคคีนะครับผมที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับผมก็ ประเด็นสัญญาณไทยของเรานะครับผมก็มีการเขียนบทความประจำนะครับเราก็แปลให้นะครับผมที่ที่เพิ่งจะเข้ามานะครับผมคุณก็ลองไปอ่านกันได้นะครับผมว่าเอ้ยมันมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมมันไม่ได้มีแค่เทคคีนะครับมันมีหลายอย่างนะครับผมที่เกี่ยวกับ compendium ด้วยเกี่ยวกับ เอ่อการอัปเดตอะไรนิดหน่อยนะครับผมแต่ผมว่าก็สำคัญนะครับผมคุณควรจะอ่านนะครับ ก็ลองเข้ามาดูได้นะครับผมสำหรับคนที่อาจจะ อยากจะอ่านที่เป็นแปลไทยนะครับผมแต่ก็เราแปลไม่ครบนะครับต้องบอกก่อนนะครับมันจะมีบางอย่างที่เราไม่ได้แปลข้ามๆไปบ้างแต่มันนิดเดียวนะครับผมเช่น
ใช่ครับ
skill Techie มีอะไรบ้างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้แปลนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับคร่าวๆนะครับผมก็ดูตรงนี้ได้นะครับ เอ่อ
สำหรับรางวัลในเดือนหน้าครับ
รางวัลในเดือนหน้า
ใช่ ในเดือนนี้ ในเดือนนี้ ในเดือนกันยายน
อ๋อเหรอก็รางวัลในเดือนกันยายนนะครับผมเราก็จะเอาชักบาร์กลับมาแจกนะครับผมหนึ่งตัว
ใช่ ใช่ครับ เนื่องจากมีคนคิดถึงกันมากนะครับ มีคนถามว่าเมื่อไหร่จะเอามาสักทีนึง
ใช่ ใช่ครับผมตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับผมเราเคยเอาเข้ามาทีนึงนะครับแล้วก็หมดแล้วก็ตอนนี้ก็ยังหมดอยู่นะครับผมเพราะว่า ราคาค่อนข้างจะสูงมากนะครับตัวละประมาณ สองพัน กว่านะครับคือเรานำเข้ามาเองเลยเนี่ย สองพัน กว่า
ใช่ครับ ก็เป็นของจาก
นะ
ยู เอส เป็นตัวเป็นของแท้
ใช่
แล้วก็ได้ไอเทม
ในเกมด้วยนะครับผมเป็นตัวของชักบาร์กพุชนะครับผม
ใช่ครับผม
อันนี้ผมถ่ายเองนะครับรูปมันจะ คือคุณดูแล้วคุณไม่เข้าใจว่าชักบาร์กเป็นยังไงเนี่ยผมพูดไม่ถูกหรอกครับคือทุกมุมทุกอย่างนะครับผม ละเอียดมากนะครับสำหรับอันนี้อันนี้ก็จะเป็นตัวของ Genuine นะครับผมชักบาร์กเดอะพุชนะครับผมก็จะมีเป็น เป็นผีเสื้อนะครับผมบินบริเวณรอบตัวนะครับเนี่ยสีแสงสีชมพูชมพูนะครับมองไม่ค่อยออกหรอกครับแต่ว่า มันก็เห็นนะครับผมแต่มันจะไม่ได้เด่นมากนะครับนี่ก็จะเป็นตัวของชักบาร์ที่เราถ่ายมาให้ดูนะครับ ต้องบอกว่าสวยงามน่ารักมากนะครับผมราคา สองพันเก้าร้อย เนี่ย แพงมากนะครับแต่สำหรับชักบาร์นี่ไม่แพงเลยนะครับผมสำหรับสองพันเก้าร้อย
ใช่ครับคือคุ้มแน่นอนครับ เป็นของที่น่ารักที่สุดในร้านเราแล้วนะครับตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็จะบอกว่าแพงก็พูดพูดไม่ถูกนะครับผมเพราะว่าเอาเข้ามาเนี่ยมันก็ตัว สองพัน กว่าแล้วนะครับกำไรนี่แทบไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับขายนี่แบบอินดี้จริงๆนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นของอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมที่เราจะแจกในเดือนหน้าด้วยนะครับผมก็จะเป็นตัวของเขา Nature Prophet นะครับผมเอามาใส่หัวนะครับผมก็มีอยู่อันนึงนะครับผมก็ ไม่ใช่อันนี้นะครับ อันนี้ของผมเองนะครับผมอันที่จะแจกนี่จะอยู่ในถุงอย่างดีนะครับผมจะมีเป็นแถมบัตรของ Vilofy อะไรพวกนี้มาด้วยนะครับผมคุณก็ เนี่ยครับถ้ามันมามันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะมีแถมเป็นบัตรนะครับผมเรานำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ ผมสั่งผ่าน Vilofy มานะครับผมก็เอามาแจก
ใช่ครับ
นะ
สรุปก็คือเดือนนี้จะมีทั้งหมดอยู่สองรางวัลนะครับ
ใช่ครับสองรางวัลแน่ๆนะครับ ก็จะมีตัวของ Chuck Bark The Push นะครับผมตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น ตัวของเขา Nature Prophet
ครับผม
นะ ก็ สั้นๆเนาะก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมเนื่องจาก เจ็บคอนะครับผมพูดมากไม่ได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมที่เป็นลูกค้ากันมา แล้วก็สั่งซื้อสินค้ากันประจำเดือนนี้นี่เรียกว่า merchandise นี่ยอดสั่งซื้อเยอะมาก
ใช่ครับ เล่นเอาทีมงานเหนื่อยมากครับ <chuckles>
นะ ใช่ครับส่งของทุกวันนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมสำหรับ เข้าใจว่ามันมีโปรโมชั่นไงคนก็เลยมาซื้อกัน
ใช่ครับทางเรายินดีบริการทุกท่านอยู่แล้วนะครับผม
เยอะ ใช่ครับ
โอเคครับ
ก็ สำหรับใครที่สนใจร้านเรานะครับผมก็แนะนำให้ Subscribe YouTube เอาไว้ด้วย เพราะว่าบางทีเราประกาศรางวัลอาจจะไม่เห็น นะบางทีเราประกาศบนเฟซมันตกเร็วเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยเห็นทุกคนด้วยนะครับ
ใช่ครับ
คุณก็ Subscribe บน YouTube เอาไว้ด้วยก็ได้นะครับผมเพื่อว่าจะได้รับข่าวสารจากเรานะครับเผื่อคุณโชคดีได้รางวัลเนี่ย คุณจะได้มารับรางวัลได้นะครับผม <laughs> นะครับ ดีกว่าคุณโชคดีแล้วคุณไม่ได้มารับรางวัลนะครับผม
ครับ ก็จะน่าเสียดายไปนะครับ
ใช่ครับ ก็สำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับผมอย่าลืมนะครับผมเดือนหน้าเราจะแจกชักบาร์หนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็เขา Nature Prophet นะครับเขา Nature Prophet นี่เอาไปใส่หัวนะครับ
เอาไปใส่ชักบ้าก็ได้เช่นกันนะครับ <chuckles>
ใช่ครับไปใส่หัวนะครับผมก็น่ารักมากนะครับเขา Nature Prophet ก็สำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ